ในพระพุทธศาสนา คำพูดถือเป็นส่วนสำคัญของกรรม ทุกคำพูดมีพลัง สามารถสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วได้ แม้แต่คำพูดที่ไม่ได้ตั้งใจ ก็อาจก่อให้เกิดกรรมชั่วได้เช่นกัน พระพุทธเจ้าตักเตือนว่า คำพูดควรได้รับการควบคุมด้วยสติ กรรมชั่วจากคำพูดไม่ได้ส่งผลต่อผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีผลต่อผู้พูดเองด้วย คำพูดสะท้อนพลังงานและความคิดของผู้พูด หากปราศจากความตื่นรู้ คำพูดอาจสร้างความทุกข์อย่างไม่ตั้งใจได้ การเข้าใจคำพูดที่เป็นอันตราย ช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงผลลัพธ์ที่ร้ายแรงได้ กรรมชั่วที่สะสมมานาน อาจนำไปสู่ความทุกข์ทั้งปัจจุบันและอนาคต บทเรียนสำคัญคือ ทุกคำพูดควรมีสติ และความเมตตาอยู่ควบคู่กัน คำพูดที่ว่า ฉันเกลียดคุณ เป็นคำพูดที่ง่ายต่อการสร้างกรรมชั่ว เพราะเต็มไปด้วยความโกรธและความอาฆาต แม้เพียงความโกรธชั่วขณะ แต่พลังงานเชิงลบจากคำพูดนั้นยังคงอยู่ และสามารถส่งผลกระทบต่อผู้ฟังได้อย่างลึกซึ้ง ผู้ที่ได้รับฟังคำพูดเช่นนี้ อาจรู้สึกเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ ความรู้สึกถูกละเมิดหรือไม่เข้าใจ สามารถสะสมเป็นความทุกข์ระยะยาวในจิตใจได้ การถูกกล่าวคำเกลียดชังซ้ำๆ อาจทำให้เกิดความวิตกกังวล ความเครียด หรือความทุกข์ใจอย่างต่อเนื่อง กรรมชั่วจากคำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ไม่ได้ส่งผลต่อผู้อื่นเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนกลับมาที่ผู้พูดเองด้วย พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ความอาฆาตและความเกลียดชังทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน ความวุ่นวายทางใจ และนำไปสู่ความทุกข์ทั้งกายและใจ แทนที่จะพูดคำว่า ฉันเกลียดคุณ ควรเรียนรู้วิธีแสดงออกถึงอารมณ์ ด้วยความระมัดระวังและเมตตา เช่น ลองพูดว่า ฉันรู้สึกไม่สบายใจ หรือฉันกำลังรู้สึกโกรธ การปรับเปลี่ยนคำพูดเพียงเล็กน้อย สามารถลดพลังงานเชิงลบ และช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจความรู้สึกของเราโดยไม่เกิดความเจ็บปวดได้ เมื่อคำพูดของเราใสสะอาดและเต็มไปด้วยความตระหนักรู้ จิตใจของเราก็จะเบาขึ้น การใช้คำพูดอย่างมีสติ ช่วยฝึกฝนความอดทน การควบคุมอารมณ์ และการพัฒนาความเมตตาต่อผู้อื่น นี่คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน ที่สามารถช่วยลดกรรมชั่ว และสร้างความสุขภายใน การตระหนักรู้ตั้งแต่เนิ่นๆเกี่ยวกับคำพูดที่เป็นอันตรายเช่นนี้ เป็นโอกาสให้เราหลีกเลี่ยงกรรมร้ายในชีวิต การฝึกสติและความเมตตาในคำพูด สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดความขัดแย้ง และป้องกันความทุกข์ใจ
ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง จึงไม่เพียงเป็นการป้องกันกรรมชั่ว แต่ยังเป็นการสร้างชีวิตที่สงบและมีความสุขยิ่งขึ้น คำสบประมาทหรือคำด่าผู้อื่นด้วยคำพูดที่หยาบคาย เช่นการเรียกใครสักคนว่าคนโง่ เป็นคำพูดที่ง่ายต่อการสร้างกรรมชั่ว เพราะมันเต็มไปด้วยความดูหมิ่นและการข่มเหงทางจิตใจ พลังของคำพูดเหล่านี้สามารถสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง และยังคงอยู่ในจิตใจของเขาเป็นเวลานาน คำพูดที่ดูหมิ่นมักก่อให้เกิดความเกลียดชังและความอาฆาตในใจของผู้ฟัง ผู้ฟังอาจเกิดความโกรธหรือความน้อยใจ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดกรรมชั่วซ้ำซ้อนระหว่างทั้งสองฝ่าย การกล่าวคำหยาบคายไม่เพียงทำร้ายผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงจิตใจที่ไม่สงบ และเต็มไปด้วยพลังงานเชิงลบของผู้พูดเอง พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าคำพูดที่ทำร้ายผู้อื่นสามารถสร้างผลกรรมที่คล้ายคลึงกันได้ ผู้ที่ใช้คำสบประมาทจะได้รับผลกรรมเช่นเดียวกันในรูปแบบต่างๆ ความโกรธ ความไม่พอใจ และความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากคำพูดเหล่านี้ ไม่เพียงส่งผลต่อผู้ฟัง แต่ยังย้อนกลับมาที่ผู้พูดด้วย แทนที่จะด่าหรือสบประมาทผู้อื่น ควรฝึกการใช้คำพูดอย่างอ่อนโยนและชาญฉลาด เช่นการให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ ด้วยความสุภาพและเคารพ การเปลี่ยนวิธีสื่อสารเช่นนี้ สามารถลดความขัดแย้ง สร้างความเข้าใจ และป้องกันการสร้างกรรมชั่วทั้งสองฝ่าย การฝึกพูดคำที่เป็นประโยชน์ ช่วยให้จิตใจสงบ และสร้างความดีในใจของผู้พูด การใช้คำพูดอย่างมีสติ สามารถพัฒนาความเมตตา ความอดทน และความเข้าใจต่อผู้อื่น การละเว้นการใช้คำสบประมาท เป็นการฝึกฝนตัวเองเพื่อสร้างกรรมดี และเพิ่มความสุขภายในจิตใจ การใช้คำพูดที่แสดงความเมตตาและระมัดระวังเป็นประจำ ช่วยสร้างกรรมดี และป้องกันผลกรรมชั่วในอนาคต การสื่อสารด้วยความเข้าใจและความใจดีทำให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังมีจิตใจสงบ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันด้วยการใช้คำพูดอย่างมีสติ และเต็มไปด้วยความเมตตา จึงเป็นวิธีที่ทรงคุณค่าในการสร้างชีวิตที่มีความสุขและสงบ คำพูดที่ว่า ฉันจะทำร้ายคุณ เป็นคำพูดที่มีลักษณะข่มขู่และสร้างกรรมชั่วอย่างชัดเจน เพราะเป็นถ้อยคำที่เปี่ยมไปด้วยความรุนแรงและความประสงค์ร้าย การเอ่ยคำพูดเช่นนี้ ไม่เพียงสร้างความกลัวให้กับผู้ฟังเท่านั้น แต่ยังทำให้พลังงานเชิงลบเกิดขึ้นในใจของผู้พูดเองอย่างรุนแรง ความคิดที่จะทำร้ายผู้อื่นแม้เพียงผ่านคำพูด ก็เป็นเมล็ดพันธุ์แห่งกรรมที่ไม่ดี ที่สามารถเติบโตจนกลายเป็นผลร้ายได้ในอนาคต เมื่อมีการพูดคำข่มขู่ผู้ฟังย่อมรู้สึกหวาดกลัว ไม่ปลอดภัย และอาจเกิดความวิตกกังวลอย่างต่อเนื่อง ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของผู้ฟัง จะเป็นกรรมที่ผูกพันระหว่างทั้งสองฝ่าย ความเจ็บปวดทางจิตใจที่เกิดจากการถูกข่มขู่มักคงอยู่ยาวนาน และอาจทำให้ผู้ฟังพัฒนาเป็นความโกรธ ความอาฆาต หรือความไม่ไว้วางใจต่อผู้อื่นในอนาคต พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้ใดหว่านเมล็ดแห่งความร้าย ย่อมได้รับผลของความร้ายเช่นเดียวกัน การคิดหรือพูดว่าจะทำร้ายผู้อื่น คือการสร้างพลังงานที่มืดมนในใจของตนเองอย่างลึกซึ้งทำให้จิตใจขุ่นมัวและเพิ่มอกุศลกรรม การกล่าวคำเช่นนี้ไม่เพียงทำลายผู้อื่น แต่ยังเป็นการทำลายความสงบและบุญกุศลของตนเองอย่างลึกซึ้ง แทนที่จะใช้คำพูดที่เต็มไปด้วยความข่มขู่ ควรหันมาใช้วิธีการแก้ปัญหาด้วยความเมตตา ความเข้าใจ และการพูดคุยอย่างสันติ การให้อภัย การเจรจา หรือการถอยหนึ่งก้าวในขณะอารมณ์ร้อน สามารถป้องกันไม่ให้สถานการณ์เลวร้ายลง และยังช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้มั่นคงมากขึ้น การเลือกคำพูดที่ดี คือการเลือกสร้างอนาคตที่ดีให้แก่ตัวเองด้วย
การฝึกควบคุมอารมณ์ก่อนพูด เป็นการฝึกจิตที่สำคัญ ผู้ที่ฝึกสติในการใช้วาจา จะรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง และหลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำให้ตนเองและผู้อื่นเดือดร้อน คำพูดที่เกิดจากความสงบจะนำความสุขมาสู่ใจ และลดโอกาสในการสร้างกรรมชั่วได้มาก การใช้คำพูดอย่างอ่อนโยน ยังช่วยปลูกฝังความเมตตาในจิตใจให้เติบโตอีกด้วย ผู้ที่ปฏิบัติชอบตามหลักสัมมาวาจา จะไม่พูดคำที่มีเจตนาร้าย หรือคำที่สร้างความกลัวให้กับผู้อื่น การระมัดระวังในคำพูดเช่นนี้ เป็นการรักษาศีลและสร้างความมั่นคงให้แก่จิตใจ คำว่าฉันจะทำร้ายคุณ จึงเป็นสิ่งที่เตือนใจเราให้ควบคุมอารมณ์ก่อนพูดทุกครั้ง เพื่อป้องกันมิให้เกิดกรรมชั่วที่อาจสร้างผลร้ายให้ทั้งตนเองและคนรอบข้างในภายหลัง หากรู้เท่าทันและเปลี่ยนคำพูดให้เป็นไปในทางที่ดี ชีวิตก็จะสงบและร่มเย็นมากขึ้นอย่างชัดเจน คำพูดที่ว่าคุณไม่สมควร เป็นคำพูดที่ทำลายคุณค่าของผู้อื่น และสร้างกรรมชั่วทางจิตใจอย่างชัดเจน เพราะมันเป็นถ้อยคำที่ลดทอนความนับถือตนเอง และสร้างความรู้สึกด้อยค่าในใจผู้ฟัง พลังงานเชิงลบจากคำพูดนี้สามารถสะสมและส่งผลต่อความคิด ความรู้สึก และความสุขของผู้ถูกพูดอย่างยาวนาน การใช้คำพูดลักษณะนี้สามารถทำให้ผู้ฟังเกิดความอับอาย ความเสียใจ หรือความทุกข์ใจภายใน
ความรู้สึกด้อยค่าและขาดความมั่นใจอาจนำไปสู่ความวิตกกังวล ความเศร้า หรือความเครียดในชีวิตประจำวัน การถูกกล่าวคำว่า คุณไม่สมควร ซ้ำๆ จะยิ่งสร้างกรรมชั่วและความทุกข์ที่ซับซ้อนมากขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าการสร้างความทุกข์ให้ผู้อื่นย่อมย้อนกลับมาที่ผู้สร้างเอง การพูดเพื่อลดทอนคุณค่าและทำให้คนอื่นเจ็บปวด เป็นการสะสมกรรมที่ไม่ดีในใจของตนเอง ความคิดหรือคำพูดเช่นนี้ สร้างพลังงานเชิงลบ และทำให้จิตใจของผู้พูดขุ่นมัว และเต็มไปด้วยอารมณ์ด้านลบ แทนที่จะใช้คำพูดลดทอนคุณค่า ควรฝึกใช้คำชมเชย คำสนับสนุน หรือคำแนะนำอย่างสุภาพและระมัดระวัง การเลือกใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ หรือเสริมสร้างกำลังใจ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และป้องกันความขัดแย้ง นอกจากนี้ยังช่วยสร้างกรรมดีและความสุขให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง การใช้คำพูดด้วยความเคารพและใจดี เป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความเมตตาและความอดทน ผู้พูดและผู้ฟังต่างก็ได้รับประโยชน์ เมื่อคำพูดถูกควบคุมอย่างมีสติ การฝึกพูดอย่างมีระมัดระวัง ไม่เพียงลดกรรมชั่ว แต่ยังช่วยเพิ่มพลังบวกและความสุขใจในชุมชนรอบตัว การหลีกเลี่ยงคำพูดที่ลดคุณค่าผู้อื่น ช่วยให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้รับความสงบและความสุข กรรมชั่วจากการดูหมิ่นผู้อื่น สามารถส่งผลกระทบต่อความสุขในอนาคต การใช้สัมมาวาจาเป็นการเพิ่มบุญกุศล และสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในชีวิตประจำวัน การพูดอย่างมีสติ และเต็มไปด้วยความเมตตาจึงเป็นหนทางสำคัญในการสร้างความสงบและความสุข ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คำพูดที่ว่า ฉันอยากให้คุณล้มเหลวทั้งหมด เป็นถ้อยคำที่แผ่พลังงานเชิงลบ และความประสงค์ร้ายออกไปอย่างชัดเจน เพราะมันสะท้อนถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นเกิดความทุกข์และความล้มเหลว การพูดคำเช่นนี้ไม่ได้สร้างผลกระทบเพียงต่อผู้ฟัง แต่ยังส่งผลต่อจิตใจของผู้พูดเอง ทำให้จิตใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความอาฆาตและความไม่พอใจ พระพุทธเจ้าตักเตือนว่า ความปรารถนาที่จะทำร้ายหรือเห็นผู้อื่นล้มเหลว เป็นกรรมชั่ว การคิดและพูดเช่นนี้ เป็นการสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ ซึ่งสามารถเติบโตและย้อนกลับมาส่งผลต่อผู้พูดในอนาคต การสะสมความอาฆาตและความปรารถนาร้ายภายในใจทำให้จิตใจขุ่นมัวและเต็มไปด้วยอกุศลธรรม
คำพูดนี้ส่งผลกระทบต่อผู้ฟังอย่างลึกซึ้ง ผู้ฟังอาจเกิดความเสียใจ ความเศร้า หรือความท้อแท้ในชีวิต ความปรารถนาให้คนอื่นล้มเหลว เป็นการทำลายความสุขและแรงบันดาลใจของผู้อื่น ซึ่งอาจสร้างวงจรของความทุกข์ซ้ำๆระหว่างผู้พูดและผู้ฟังได้ แทนที่จะพูดหรือคิดให้ผู้อื่นล้มเหลว ควรฝึกการอวยพรและส่งความปรารถนาดี การพูดคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ หรืออวยพรให้ประสบความสำเร็จ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและเพิ่มพลังบวกให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง การฝึกใจให้ปรารถนาดีต่อผู้อื่น เป็นการสร้างกรรมดีและทำให้จิตใจสงบ การฝึกใช้สัมมาวาจาและความตระหนักรู้ในคำพูด ช่วยเปลี่ยนพลังงานเชิงลบให้กลายเป็นพลังงานเชิงบวก ผู้ที่ฝึกใช้คำพูดด้วยความเมตตา จะเรียนรู้การควบคุมอารมณ์และความคิดเชิงลบ ทำให้สามารถสื่อสารด้วยความรักและความเข้าใจ การฝึกฝนเช่นนี้ช่วยให้จิตใจเบาสบายและลบโอกาสเกิดกรรมชั่ว คำพูดที่ดีและคำอวยพรสร้างความสุขและความสงบอย่างยั่งยืน การกล่าวคำดีๆ ไม่เพียงสร้างผลกรรมดีแก่ผู้อื่น แต่ยังเพิ่มบุญกุศลและความอิ่มเอิบใจให้ผู้พูด การระมัดระวังและควบคุมจิตใจก่อนการพูด เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยป้องกันกรรมชั่ว และทำให้ชีวิตทั้งของตนเองและคนรอบข้าง เต็มไปด้วยความสุขและความสงบ กรรมชั่วที่เกิดจากคำพูดไม่ได้หายไปทันที แม้เพียงคำพูดสั้นๆ ก็สามารถสร้างผลกระทบต่อจิตใจและชีวิตของทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้ในระยะยาว คำพูดเชิงลบสะสมพลังงานที่ทำให้ใจของทั้งสองฝ่ายขุ่นมัว และลดความสุขภายในใจ คำพูดที่เป็นพิษสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและร่างกาย ผู้ที่ถูกทำร้ายด้วยคำพูดอาจเกิดความเครียด ความวิตกกังวล หรือความทุกข์ใจเรื้อรัง นอกจากนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลยังอาจเสื่อมถอยหรือเกิดความขัดแย้งต่อเนื่องจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง บางครั้งผู้ที่ถูกทำร้ายด้วยคำพูดอาจตอบโต้โดยไม่ตั้งใจ หรือสร้างความทุกข์ให้กลับแก่ผู้พูด นี่คือวงจรของกรรมที่เกิดจากคำพูด ซึ่งสามารถขยายผลไปยังชีวิตประจำวันทำให้เกิดความยากลำบากหรืออุปสรรคโดยไม่คาดคิด ละเลยคำพูดเชิงลบจึงอาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์อย่างต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าทรงเน้นว่าคำพูดที่เป็นอันตรายและเต็มไปด้วยอกุศลธรรม จะนำไปสู่ความทุกข์ยาวนาน การพูดคำเช่นนี้บ่อยครั้ง จะทำให้จิตใจปนเปื้อนด้วยความโกรธ ความอาฆาต และความไม่พอใจ การสะสมพลังงานด้านลบภายในใจเช่นนี้ทำให้ผู้พูดไม่สามารถสัมผัสความสงบภายในได้อย่างแท้จริง ผู้ที่พูดคำพูดเชิงลบบ่อยๆ มักพบว่าตนเองขาดความสุขและความสงบภายในใจ แม้จะมีสิ่งดีๆรอบตัว แต่จิตใจที่เต็มไปด้วยพลังงานเชิงลบ จะไม่สามารถรับรู้ความสุขได้อย่างเต็มที่ การไม่ระมัดระวังในการใช้วาจาอาจส่งผลต่อชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต การควบคุมคำพูดเป็นวิธีหนึ่งในการปกป้องตนเองและผู้อื่น การฝึกใช้สัมมาวาจาอย่างต่อเนื่อง ช่วยลดผลกรรมชั่วและสร้างพลังบวกภายในใจ การพูดคำพูดที่ดีและสร้างสรรค์ไม่เพียงป้องกันความทุกข์ แต่ยังช่วยสร้างความสุข ความสงบ และความสัมพันธ์ที่ดีต่อทั้งผู้พูดและผู้ฟังอย่างยั่งยืน สัมมาวาจาหมายถึง การพูดคำที่จริงใจ เต็มไปด้วยความเมตตา และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น การใช้คำพูดอย่างมีสติและตั้งใจ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ลดความขัดแย้ง และป้องกันการสร้างกรรมชั่วจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง คำพูดที่มีคุณธรรมจะนำพาพลังบวกไปสู่ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง
การควบคุมอารมณ์ก่อนพูดเป็นสิ่งสำคัญ เพราะความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความโลภสามารถทำให้คำพูดกลายเป็นคำพูดเชิงลบได้ การสังเกตตัวเองและตระหนักถึงอารมณ์ก่อนจะเอ่ยคำพูด ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดกรรมชั่ว และรักษาความสงบในใจ การคิดให้รอบคอบก่อนพูดคำที่จะทำร้ายผู้อื่นเป็นสิ่งจำเป็น การหยุดและพิจารณาว่าคำพูดนั้นจะสร้างความทุกข์หรือความสุขให้กับผู้ฟังหรือไม่ ช่วยให้เราตัดสินใจใช้คำพูดที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น การฝึกสติและความระมัดระวังนี้เป็นพื้นฐานของการปฏิบัติสัมมาวาจา แทนที่จะพูดคำพูดที่เป็นพิษ ควรใช้คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ปลอบโยน หรือแบ่งปันความรู้สึกอย่างจริงใจ การสื่อสารด้วยความเมตตาและความเอาใจใส่ ช่วยสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ การใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ เป็นการสร้างพลังบวกให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟัง การฟังผู้อื่นด้วยใจเมตตาเป็นส่วนสำคัญของสัมมาวาจา การรับฟังด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสิน ช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้ที่จะนิ่งเมื่อยังไม่แน่ใจว่าคำพูดจะเป็นประโยชน์หรือไม่ เป็นการฝึกสติและสร้างความสงบภายในใจ สัมมาวาจาเป็นส่วนหนึ่งของอริยมรรคมีองค์แปด ช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์และสงบ การฝึกใช้คำพูดอย่างมีสติ ช่วยให้มีความสัมพันธ์ที่ดี สร้างพลังงานเชิงบวกในชุมชน และเป็นวิธีป้องกันกรรมชั่วอย่างยั่งยืน การใช้คำพูดอย่างมีสติและเมตตา เป็นหนทางสำคัญในการสร้างชีวิตที่สงบและร่มเย็นสำหรับตัวเองและผู้อื่น
สติช่วยให้เราตระหนักถึงคำพูดก่อนที่จะเอ่ยออกมา การมีสติทำให้สามารถรับรู้ถึงความคิดและอารมณ์ที่แฝงอยู่เบื้องหลังคำพูด ทำให้เราสามารถเลือกใช้ถ้อยคำที่เหมาะสม และลดความเสี่ยงที่จะสร้างกรรมจากคำพูดที่ไม่ระมัดระวัง เมื่อมีสติ เราจะสามารถมองเห็นคำพูดที่อาจเป็นอันตรายได้ แม้ยังไม่ได้เอ่ยออกมา คำพูดที่แฝงความโกรธ ความอาฆาต หรือความเห็นแก่ตัว สามารถถูกตระหนักและปรับเปลี่ยนก่อนจะกลายเป็นถ้อยคำเชิงลบ สติช่วยให้เราเห็นผลกระทบที่คำพูดนั้นอาจสร้างขึ้นต่อผู้อื่น พระพุทธเจ้าสอนว่า การขาดสติคือสาเหตุหนึ่งที่นำไปสู่การสร้างกรรมชั่ว การพูดโดยปราศจากความตระหนักรู้ มักจะทำให้เกิดคำพูดที่ทำร้ายผู้อื่น หรือสร้างความทุกข์ใจ การฝึกสติจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันการสร้างกรรมที่ไม่ดี สติช่วยให้สามารถควบคุมอารมณ์ก่อนพูดได้ การสังเกตความโกรธ ความหงุดหงิด หรือความโลภที่เกิดขึ้นในใจ ทำให้สามารถเลือกคำพูดที่ไม่สร้างความทุกข์ให้ผู้อื่นได้ การควบคุมอารมณ์นี้ทำให้การสื่อสารมีคุณธรรมและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้น การตระหนักถึงผลกระทบของคำพูด ช่วยลดความโกรธและความปรารถนาที่จะทำร้ายผู้อื่น การสังเกตและเข้าใจผลกระทบของคำพูดทำให้สามารถเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง และสร้างสัมพันธภาพที่ดี สติยังช่วยให้เรารู้ทันคำพูดที่อาจสร้างกรรมโดยไม่ตั้งใจ การปฏิบัติสมาธิช่วยเสริมสร้างสติให้แข็งแรงและยาวนาน การมีสติช่วยให้คำพูดกลายเป็นคำที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ผู้ที่มีสติมักสร้างกรรมดีได้น้อยลง และมีจิตใจสงบ การฝึกสติเป็นเครื่องมือสำคัญในการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทำให้การใช้วาจาเต็มไปด้วยความเมตตาและสติรู้ตัว
การระบุคำพูดที่เป็นอันตราย เป็นขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนพลังงานเชิงลบ การตระหนักว่าคำพูดใดสามารถสร้างความทุกข์หรือความเสียหาย ช่วยให้เราสามารถปรับเปลี่ยนคำพูดได้ทันที การฝึกสติและการสังเกตคำพูดของตนเอง จึงเป็นพื้นฐานสำคัญของการเปลี่ยนแปลง การเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดเชิงบวก ช่วยชดเชยพลังงานเชิงลบ การเปลี่ยนคำพูดที่ก่อให้เกิดความโกรธ ความอาฆาต หรือความไม่พอใจ ให้เป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ ความเห็นอกเห็นใจ และกำลังใจ ทำให้ทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้รับประโยชน์และความสงบใจ การปฏิบัติความเมตตาช่วยให้คำพูดมีความนุ่มนวลและอ่อนโยน เมื่อมีความเมตตาอยู่เบื้องหลังคำพูด พลังงานเชิงลบจะลดลง คำพูดจะกลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความสงบ ความเข้าใจ และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน การพูดด้วยใจที่สงบและเมตตาจึงมีอิทธิพลต่อผู้ฟังอย่างมาก การใช้คำพูดสร้างกำลังใจแทนการวิจารณ์ ช่วยสร้างแรงบันดาลใจและความเชื่อมั่น การสอนหรือแนะนำผู้อื่นด้วยความเข้าใจและไม่ตัดสิน เป็นวิธีที่ทำให้คำพูดมีคุณค่า การเปลี่ยนแนวทางการสื่อสารจากการตำหนิเป็นการส่งเสริมกำลังใจ ช่วยลดกรรมชั่วและสร้างพลังบวก การรู้จักพูดคำพูดที่ช่วยแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเขาประสบปัญหาเป็นสิ่งสำคัญ การสนับสนุนด้วยคำพูดช่วยให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับความเข้าใจและความเมตตา การให้คำแนะนำหรือคำปลอบโยนอย่างจริงใจ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและลดความขัดแย้งในชีวิตประจำวัน การเตือนตนเองถึงผลเสียของคำพูดเชิงลบบ่อยๆ ช่วยให้คำพูดเปลี่ยนเป็นกรรมดี การใช้คำพูดเชิงบวกอย่างสม่ำเสมอ ไม่เพียงสร้างความโชคดีและความสงบให้ตัวเอง แต่ยังเป็นการสร้างพลังบวกให้กับชุมชน การเปลี่ยนคำพูดเชิงลบให้เป็นบวก จึงเป็นการเปลี่ยนคำพูดให้เป็นเครื่องมือในการบ่มเพาะจิตใจให้เต็มไปด้วยความเมตตาและความเข้าใจ คำพูดเชิงลบสามารถทำลายมิตรภาพ ครอบครัว และความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานได้อย่างชัดเจน คำพูดที่ไม่ระมัดระวัง หรือเต็มไปด้วยความโกรธ ความเห็นแก่ตัว หรือการตัดสินผู้อื่นทำให้เกิดความเข้าใจผิด และความขัดแย้งในชีวิตประจำวันอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกัน คำพูดเชิงบวกช่วยสร้างความไว้วางใจ ความรักและความอบอุ่นระหว่างผู้คน การใช้ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความเมตตา ความสุภาพ และความจริงใจ ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น และช่วยให้สังคมรอบตัวสงบ และมีความสุขมากยิ่งขึ้น ผู้ที่มักใช้คำพูดรุนแรงหรือคำด่าทำให้เกิดความขัดแย้งและความเข้าใจผิดอย่างสม่ำเสมอ การพูดคำที่ทำร้ายผู้อื่น ไม่เพียงทำลายความสัมพันธ์ แต่ยังสะสมกรรมชั่วให้ตัวเอง และสร้างบรรยากาศทางลบในชุมชนรอบข้าง การละเว้นคำพูดที่ทำร้ายจึงสำคัญต่อความสงบของสังคม คำพูดที่ดีและมีคุณธรรม ช่วยลดความเครียดและความทุกข์ใจของทั้งผู้พูดและผู้ฟัง การสื่อสารด้วยความเมตตาและความเข้าใจทำให้เกิดความเข้าใจและความร่วมมือ การใช้ถ้อยคำที่อ่อนโยนและเป็นประโยชน์ ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และลดปัญหาความขัดแย้งในชีวิตประจำวัน พระพุทธเจ้าสอนว่าคำพูดเป็นพื้นฐานสำคัญของชีวิต การพูดด้วยความระมัดระวังและมีสติ ช่วยรักษาความสัมพันธ์และสร้างบรรยากาศที่ดีในครอบครัว เพื่อนและสังคม การควบคุมคำพูดเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสงบและความสมดุลให้ชีวิต
การหลีกเลี่ยงคำพูดที่ไม่ดีและใช้คำพูดเชิงบวก เป็นวิธีหนึ่งในการสร้างสังคมที่มีความสมานฉันท์คำพูดที่มีสติช่วยบ่มเพาะความเมตตาและความเข้าใจในสังคม การปฏิบัติสัมมาวาจาในชีวิตประจำวัน จึงเป็นการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาใช้จริง ช่วยให้ชีวิตทั้งของตนเองและผู้อื่นเต็มไปด้วยความสงบและความสุขอย่างยั่งยืน คำพูดทั้งห้ากลุ่มที่เป็นอันตราย สามารถสร้างกรรมชั่วอย่างรุนแรง การเข้าใจและตระหนักถึงคำพูดเหล่านี้ ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงการสร้างความทุกข์ให้ตนเองและผู้อื่น คำพูดไม่ดีแม้เพียงครั้งเดียวก็สามารถสะสมเป็นพลังงานลบที่ส่งผลต่อชีวิตในระยะยาว การตระหนักรู้เกี่ยวกับคำพูดเป็นขั้นตอนสำคัญในการปฏิบัติธรรม การรู้เท่าทันถ้อยคำและผลกระทบของมัน ช่วยให้สามารถเลือกใช้คำพูดที่สร้างประโยชน์และลดความเสียหาย การฝึกสติในการสังเกตคำพูดเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันกรรมชั่ว การควบคุมคำพูดช่วยปกป้องทั้งตัวเองและผู้อื่น การหลีกเลี่ยงถ้อยคำที่สร้างความทุกข์ช่วยรักษาความสงบในใจและลดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ การเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสมและมีสติเป็นวิธีสร้างความสมดุลทั้งในชีวิตส่วนตัวและสังคมรอบตัว สัมมาวาจาเป็นวิธีหนึ่งในการสร้างกรรมดีและความสุขระยะยาว การพูดด้วยความจริงใจ เมตตา และเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบและมีพลังบวก คำพูดที่ดีไม่เพียงนำความสุขมาสู่ผู้ฟัง แต่ยังเสริมสร้างความสงบให้ผู้พูดด้วย สติและความเมตตาเป็นพื้นฐานในการหลีกเลี่ยงกรรมชั่ว การฝึกสติช่วยให้รู้ทันคำพูดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ความเมตตาช่วยให้คำพูดอ่อนโยนและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การรวมสติและเมตตาทำให้การใช้วาจากลายเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน การเปลี่ยนคำพูดเชิงลบให้เป็นบวก คือการนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ผู้ที่ฝึกใช้คำพูดดีอย่างสม่ำเสมอ จะมีความสุขและโชคดีมากขึ้น การเรียนรู้และฝึกฝนคำสอนเหล่านี้ช่วยยกระดับจิตใจ เสริมสร้างความเมตตาและปัญญา ทำให้ชีวิตของเรามีความสงบ ร่มเย็น และเต็มไปด้วยความสุขอย่างยั่งยืน จากคำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้เรียนรู้ว่าคำพูดมีพลังอย่างมากต่อชีวิตของตนเองและผู้อื่น คำพูดทั้งห้ากลุ่มที่เป็นอันตราย สามารถสร้างกรรมชั่วและนำไปสู่ความทุกข์ใจได้ แต่ด้วยการตระหนักรู้และฝึกสติ เราสามารถควบคุมคำพูดและเปลี่ยนพลังงานลบให้กลายเป็นพลังงานบวกได้ การใช้สัมมาวาจาไม่เพียงช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังเสริมสร้างความสุข ความสงบและบุญกุศลในชีวิต
การฝึกใช้คำพูดอย่างมีสติและเมตตา เป็นแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่ความสงบภายใน การเปลี่ยนถ้อยคำรุนแรงเป็นคำพูดสร้างกำลังใจ คำพูดที่แบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น จะช่วยลดกรรมชั่ว และสร้างความผูกพันในสังคม การใช้คำพูดด้วยความระมัดระวัง อย่างช่วยปกป้องทั้งตัวเองและผู้ฟัง ทำให้ชีวิตทั้งของเราและผู้อื่นเต็มไปด้วยความสุข หากคุณได้นำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน จะเห็นผลทันทีในเรื่องความสัมพันธ์ การสื่อสารและจิตใจที่สงบ การฝึกสติและสัมมาวาจาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงคำพูดที่เป็นอันตราย และสร้างคำพูดที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดถูกใจ แชร์ให้เพื่อนๆ และสมัครสมาชิกช่อง เพื่อไม่พลาดคำสอนและแนวทางปฏิบัติธรรมเพิ่มเติม คุณยังสามารถแสดงความคิดเห็นด้านล่าง เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ หรือถามคำถามเกี่ยวกับการฝึกสติและการใช้คำพูด การนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใช้จริง จะช่วยให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความเมตตา ความสงบ และปัญญา การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในทุกด้านของชีวิต เจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับค่ะ